ทำไมจะต้องใช้คำตถาคตเท่านั้นอย่าใช้คำสาวกหรือคำที่แต่งใหม่นั่นคือคำพูดนั้นไม่มีการขัดแย้งกันนะเหตุผลในนี้พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่สามารถได้คนเดียวในโลกนะและ้วพระองค์เอาเหตุผลเนี่ยที่พระอ,องำค์ทําคําพูดได้ไม่ขัดแย้งกันเนี่ยว่าชนทั้งหลายจึงขนาดน,นามเราว่าตถาคตดังนั้นท่านสาวกทําคําพูดได้ไม่ขัดแย้งกันและต้องชื่อตถาคตด้วยนะ เพราะนั้นไม่เป็นความสามารถของพระองค์นะไม่เหตุผลในการที่นะพระองค์ถูกนามนามว่างตาขกมีเหตุผลอะไรบ้างวัตนพะิสุดทั้งหลายโลกเป็นสภาพที่ตถาคตได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วตาคตจึงเป็นผู้ถอนตนออกจากโลกได้แล้วเหตุให้เกิดโลกนะพระองค์ได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วในความดับไม่เหลือของโลกนะ ดำเนินไปถึงความดับไม่เหลือของโลกพิสษุทั้งหลายอายตนะอันใดที่พวกมนุษย์โลกพร้อมทั้งเทวโลกมารพรมที่มู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะนะปามพร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ได้เห็นนะได้ฟังได้ดมลิ้มสัมผัสได้รู้แจ้งได้บรรลุได้สแสวงหาได้เที่ยวผูกพันติดตามโดยใจเนี่ยอายตนะนั้นเนี่ย ตถาคตได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วทั้งสิ้นเพราะเหตุนั้นจึงได้นามบ้านตถาคตพระพุทธเจ้ารู้อายตนะของพรหมของมารของเทวดาว่าเทวดามีอายตนะอะไรบ้างพรหมมีอายตนะอะไรบ้างมีตาหูจมูกลิ้นกายใจอันเป็นทิพย์นะพรหมชั้นนี้นะมีแค่อายตนะส่วนไหนไม่มีส่วนรูปมีส่วนนามนะ,ะเทวดาชั้นนี้เป็นยังไงมารเป็นยังไง คือผู้ช่างเข้าใจหมดการเข้าใจในอายตนะของสัตว์ทั้งหลายในโลกทั่วโลกธาตุเนี่ยนะพระองค์จึงได้นามว่าตถาคตอีกอันหนึ่งคืออะไรตถาคตนะพิสุททั้งหลายในราตรีใดตถาคตได้ตรัสรู้และในราตรีใดตถาคตปรินิพานในระหว่างนั้นตถาคตกล่าวสอนพร่ำสอน,สอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใดคำนั้นทั้งหมดย่อมมีโดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่ แปลกกันโดยประการอื่นเพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคตคำพระเจ้าจะไม่มีการขัดแย้งกันนะตั้งแต่ราตรีตัศลุถึงราตรีปรินิพานเพราะเหตุนั้นพระองค์จึงถูกขนานนามว่าตถาคตนี่เป็นอย่างนี้อิสุทั้งหลายตถาคตกล่าวอย่างใดท,าทาดําอย่างนั้นทําอย่างใดกล่าวอย่างนั้นเพราะเหตุอย่างนั้นจึงได้นามว่าตถาคต เป็นคำสอนของพระุทธเจ้าพระองค์ปฏิบัติอย่างไรพระองค์พูดออกมาตรงตามที่พระุทธเจ้าปฏิบัตินะและพระองค์พูดอย่างไรพระองค์ก็ปฏิบัติตามอย่างนั้นนะอันนี้ตรงนี้ให้เราทราบโดยนย่ายอันว่าพระองค์เป็นนักปฏิบัติและเป็นนักพูดที่กลั่นกรองออกจากการประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตรงนะ อย่างไม่มีใครเสมอเหมือนและสามถนะทำการประพฤติธปฏิบัติเกลั่นออกมาเป็นคำพูดได้อย่างถูกต้องและก็ทำตามนั้นโดยไม่มีข้อผิดเพี้ยนนะด้วยเหตุนี้แหละพระองค์จึงถูกขนานนามวัตถากฎนั่นคนบางคนบอกคำสอนพระเจ้าเป็นทฤษฎีไม่ใช่คุณเข้าใจผิดแหละพระเจ้าเป็นนักปฏิบัติที่เก่งแล้วก็ถ่ายทอดการประพฤติปฏิบัติออกมาเป็นคำสอนได้เลิศที่สุดดีที่สุด และไม่มีใครทําได้ดีกว่าผู้เจ้านะดังนั้นสาวกคุณจะปฏิบัติมาอยู่ในป่าในดงในเขาไป็นไหนผู้เจ้ารู้หมดนะไม่ต้องมาบัญญัติคําสอนอะไรบัญญัติไม่ได้นะอาจะต้องใช้บัญญัติของศาสดา,าเท่านั้นนะเพราะน,นั้นนี่คือความสามารถของตถตาคตนะภิกษุทั้งหลายในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารพรหมในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะปาม์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ตถาคตเป็นผู้ยิ่งไม่มีใครครอบงำไม่มีพรหมเทวดาใครครอบงำตถาคตไดนะ้ดังนั้นเทพเจ้าของอินโดอินเดียอะไรต่ออะไรเนี่ยจะใหญ่กว่าพระเจ้าไม่มีพระเจ้าจงยืนยะันว่าพระองค์ครอบงำสูงสุดนะใหญ่สุดไม่มีเทพองค์ใดนะใหญ่กว่าพระเจ้าแล้วนะนะเป็นผู้เห็นส,สิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาดเป็นผู้มีอำน,นาจสูงสุดแต่ผู้เดียว เราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคตนะความสามารถตรงนี้เราศรัทธาในพระเจ้าจริงหรือเปล่าหรือพระเจ้ายางหอกมีเทพนี่เก่งกว่าพระเจ้าหน่อยหนึ่งหรือว่าอ๋อพระเจ้ายังไม่รู้จริงตรงนี้นะสาวกของพระเจ้าเก่งกว่าพระเจ้าตรงนี้หน่อยหนึ่งนี่เพราะนั้นตรงนี้นี่ต้องไม่มีความเคลือบแคลงในพระองค์นะเมื่อความศรัทธาอย่างลงนั่นขนาดนี้เขาจะเชื่อว่าคําสอนที่ออกจากปากพระเจ้านั้นถูกต้องทั้งหมด จะไม่ลังเลสงสัยในตถาคตและคำสอนของตถาคตนะทั้งสมกรณีนะไม่ลังเลในตัวตถาคตและคำสอนของตถาคตชื่อว่าตถาคตนี่ยตัดสนจริงและคำสอนออกมาเนี่ยถูกต้องจริงนะ <c oughs> <c oughs>